ครับผม ดาบตำรวจ pavej มุสดีฮะ ปัจจุบันรับราชการตำรวจอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ผมเป็นโรคไตครับเป็นโรคไตมาประมาณ2 ปีแล้ว
ช่วงที่ว่าป่วยนะครับ อาการมันเป็นยังไงบ้างครับ
แรกๆนะจะมีอาการแบบเพลีย เพลียแล้วก็ปกติรับประทาน อาหารเนี่ยได้เยอะ แล้วพอมันมีอาการขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่ารับประทานอาหารได้น้อยจากจานหนึ่งเหลือครึ่งจาน แล้วก็จะเพลียแล้วก็น้ำหนักลดตัวจะเหลือง แล้วก็ไม่ค่อยมีแรง ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็นโรคไต ต้องทำการล้างหน้าท้อง ก็เลยคุณหมอก็เลยทำตามที่ล้างหน้าท้องนะ
ล้างหน้าท้องนี่นานไหมครับ
ผมทำมา2 ปีแล้ว
ก็ไม่อาการ ไม่กระเตื้อง
ก็ ครับก็ล้างก็เป็นปกติอ่ะเหมือนปกติทุกวันอ่ะ หลังจากที่เราทานชาเจสันเนี่ย 960 196เนี่ยร่างกายมันดีขึ้นอย่างปกติ ร่างกายแข็งแรงฮะดีขึ้นเยอะเลยฮะ
แล้วตอนที่ทานครั้งแรกนะฮะช่วงแรกๆมีอาการขับพิษอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อมีครับรู้สึกท้องเสีย อยู่ประมาณ10 กว่าวัน
อืม
ท้องเสีย10 กว่าวัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการนี้แล้ว ร่างกายก็เลยดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างครับ
อืม อันนี้คือที่ไปตรวจมาหมอแจ้งว่า เลือดอะไรต่างๆดีขึ้นเยอะ
ครับเพราะตอนนั้นอ่ะไอ ตอนที่2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่ผมจะรับประทานชาเจสันเนี่ย มันจะมีคุณหมอเวลาไป หาคุณหมอคุณหมอลงมาตำรวจเขาบอกว่าอันนี้ก็มีปัญหา ไตก็มีปัญหาของเสียก็เยอะ จะเป็นต่อมไทรอยด์ด้วยนะแล้วก็หัวใจรั่ว2 จุดเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็ผมก็กังวลมากเลย แต่หลังจากรับประทานชาเจสันเนี่ยไปได้ ครึ่งเดือนเนี่ยผมไปทีคุณหมอบอกว่าผลเลือดดีแล้วก็ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ อะไรที่เกี่ยวกับร่างกายระบบทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้นเยอะเลยเหลืออย่างเดียวคือฟอสเฟตเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นก็คงปกติเหมือนเดิมคุณหมอว่าอย่างนี้
อืม อืมครับ